แต่ห่างหายไปนาน
ปิดเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวดิฉันยังไม่ได้ปิดตาเลย
อย่าทำให้เธอรำคาญแต่หากเธอไม่สนใจ
เอามาเนี่ย เอาโดนจับได้ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่าเนียนแล้วนะ
ผมอยากรู้ว่าเขาอะไอ จะรู้ว่ารสชาติเลอะมันนั่นหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพราะว่า
รู้อยู่แล้วถ้าอยู่ดีก็เงียบๆไปอะรู้อยู่แล้ว
4-0 ครับผม
เย้
เฮ้ยขาดเลยนะนี่ถือว่าขาดเลยนะกิน
เล่นเกมเป็นปะเนี่ยเธออะ
ดูมันถามเนี่ย
ถามว่าอะไรนะ
เล่นเกมเป็นปะเนี่ย
จริงเราต้องกินน้ำเยอะๆเยอะ
ฮะปกติกินน้ำเยอะไหม น้ำอะไร
พรีเซนเตอร์มีอะไรน้ำตอนนี้อ่ะไป
มันเปล่าอะ
ถามดูไงก็น้ำเปล่าก็น้ำเปล่าไงก็เท่านั้นเองก็ไม่จะต้องคิดอะไรมากเลยก็น้ำเปล่าก็น้ำเปล่าเลยเออ
เออ ไปต่อ
อ้าวเลอะหมดเลยชิบหาย มันอันนี้มันเนี่ย
โอ้ยพ่อ